สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ อ่า อันนี้เป็นมือเบรกกับปลอกแฮนด์นะครับ ของคลิกร้อยหกนะครับ สั่งมานะครับ ของเก่าก็ มัน เกิด อุบัติเหตุวันก่อนนะครับ มีรอยถลอกบวกกับว่ารูมันคลอนด้วยนะครับ เพราะว่ามันใช้ไปนานแล้วนะครับ ก็เลย สั่งตัวใหม่มาชุดใหม่มานะครับ มาแกะให้เพื่อนดูกันนะครับ เผื่อใครใช้คลิกร้อยหกสิบแล้วชอบนะครับ อันนี้เป็นตัวปลอกแฮนด์นะครับ ตัวปลอกแฮนด์ อันนี้น่าจะเป็นฝั่ง ฝั่งมือบิดคันเร่ง นะครับ เพราะรูมันใหญ่กว่า เป็นยังไงบ้างครับ ไปครับ เดี๋ยวลองไปใส่ดูนะครับ ก็นี่นะครับ เนี่ยมีรอยนิดนึง บวกกับสีของเขาเริ่มจะซีดแล้วนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับมันคลอนแล้ว ผมคิดว่ารูตรงนี้ครับมันน่าจะคว้ากแล้วนะครับ หรือไม่ก็น็อตตัวนี้มันเริ่มจะสึกแล้ว ก็เลยคิดว่าขอเปลี่ยน ตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่ว่าสีมันซีดแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนกันดูนะครับ น็อตเบอร์แปดนะครับ น็อต ยังโอเคอยู่นะ สงสัยรูมันจะคว้ากหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเอาโซนิกฉีดหน่อยครับ อ่านี่นะครับ ตรงนี้มันไม่มีมันขึ้นมา เดี๋ยวดูนะว่าเป็นยังไง อ่าโอเคนะครับ เปลี่ยนแล้วเนาะข้าง <coughs> ข้างซ้ายนะครับ ดูข้างขวาเพื่อนๆดูข้างขวา อ่าเพื่อนๆคิดว่าซ้ายกับขวา อันไหนสวยกว่ากันนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมฮะสีมันเริ่มจางๆแล้ว โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนอีกข้างก่อนครับ มาครับ เปลี่ยนฝั่ง ด้านขวานะ เนี่ยครับ เบอร์สิบนะครับ ออกมาแล้วนะครับ เบอร์สิบ เดี๋ยวก็ค่อยๆขันตัวนี้ออกมา แล้วเดี๋ยวจะหลุดออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆขัน นี่นะครับ เกี่ยวแบบนี้นะ อีกอันนึง เขาจะมีรูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า อ่า ก็เนี่ยครับ เปลี่ยนเสร็จหมดแล้วทั้งสองข้างนะ ดูเลยนะครับ เพื่อนๆว่าสวยไหมแบบนี้นะครับ ข้อดีของเบรกตัวนี้นะครับ เวลาเกิดรถเกิดรถนะครับ อ่าล้มแปะเนาะ เนี่ยครับ ก็ก็อาจจะช่วยได้เรื่องเบรกถลอกและก็เบรกหักนะครับ ส่วนตรงนี้สำหรับใครที่ อยากได้ เบรกที่มันยาวกว่าตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้น็อตหกเหลี่ยมนะครับ ขันดึงออกมาได้นะครับนะครับ แนะนำนะครับสำหรับใครที่ จะซื้อมือเบรกนะครับคลิกใส่นะครับคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเขาจะมีสองรุ่นนะครับมีรุ่น Combine Brake กับรุ่น เอ บี เอส นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนนะว่ารถเราเนี่ยเป็น Combine Brake หรือว่า เอ บี เอส เพราะซื้อมาเดี๋ยวจะใส่กันไม่ได้นะครับก็แนวทางในการเปลี่ยนมือเบรกของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบก็ เป็นครั้งที่สองเนาะที่เปลี่ยนก็ประมาณในคลิปเลยนะครับก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ